มึงจะบอกหรือไม่บอกความลับองค์กร
กูไม่บอก
มึงเจอชุดใหญ่แน่
อย่าบอกนะ โรคจิต เฮ้ยตอนเด็กมึงเก็บกดมาหรือไงเนี่ยฮะ
อะไรของมึงอีกเนี่ย มึงจะบอกไม่บอก
ไม่บอก
มึงเหนื่อยไหม
มึงถามตัวมึงเองเถอะกูเหนื่อยมึงอะ
มึงเจอไม้แข็งแล้ว แม่งลูกหมดวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงไม่กลัวปืนนะมึงกลัวแม็ก
อย่าเอามือใกล้ไม่เอา ยอมบอกแล้ว ทุกอย่าง Lakornvarasarn กำลังจะมา <laughs>